ศาสนาพุทธเน้นเรื่องการฝึกจิตฝึกใจเลยนะน้องเนน ฝึกจิตฝึกใจวันนี้เรามารู้แล้วว่าพ่อของศาสนาพุทธก็คือ พระพุทธเจ้ามีพระนามว่าโคตมะหรือพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเกิดในยุคของศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ แล้วศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็จะอยู่ไม่นานนะ จะอันตรธานไปในระยะเวลาอีกไม่กี่พันปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเป็นโชคดีของน้องเณรขนาดไหนแล้วที่เกิดมาทันยุคของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ เมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้หมดไป โลกเราจะตกอยู่ภาวะของความวุ่นวาย สงครามการทำลายล้างฆ่าฟันซึ่งกันและกันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ โลกหมดศาสนา หรือศาสนาพุทธหมดหมดไป น่ากลัวมากเลยน้องเณร สมมติว่าเราตายแล้วไปเกิดในยุคที่ศาสนาพุทธหมดไปแล้ว โอ้ในช่วงนั้นนี่ พ่อไม่รู้จักลูก แม่ไม่รู้จักสามีไม่รู้จักลูก หรือสามีภรรยาไม่รู้จักกันแล้ว ฆ่าฟันกันทะเลาะกัน ต่างฝ่ายต่างไม่สนใจซึ่งกันและกันแล้ว ยุคนั้นเขาเรียกว่า กาลียุค น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นอีก สองพัน กว่าปีศาสนาพุทธจะหมดอายุลง ในช่วงนั้นเราไม่รู้แล้วว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้น คนเกิดมาแค่อายุไม่กี่ขวบปีแต่งงานแล้ว สิบกว่าปีสามารถเป็นพ่อเป็นแม่คนได้แล้ว นี่ในยุคนั้นนะน้องเณร พูดให้ฟังถึงยุคที่หมดยุคศาสนาไปแล้ว เขาเรียกว่ากลียุค คนจะฆ่าฟันกันไม่รู้จักกันและกัน พ่อไม่รู้จักลูก ลูกไม่รู้จักพ่อแล้ว เพราะจิตใจของคนในยุคนั้นหยาบช้านัก ฝึกไม่ได้แล้ว ฝึกไม่ขึ้นแล้ว ไม่มีธรรมะอยู่ในใจแล้ว ไม่รู้จักคำว่าบาปบุญคุณโทษแล้ว ในยุคนั้นสมัยนั้น นะ เพราะฉะนั้นเราโชคดีแล้วที่เกิดมาในยุคนี้สมัยนี้สามารถบวชได้ แล้วเดี๋ยวอายุขึ้น อายุมากขึ้นไปจนถึง ยี่สิบ ปีก็สามารถบวชพระได้ ตอนนั้นแหละเราก็จะได้เรียนธรรมะอย่างเต็มที่ ตอนนี้บวชเณรยังไม่ประสีภาษาน้องเณร ยังไม่รู้อะไรมาก แต่ขอให้ได้เห็นภาพแบบนี้ ให้หนูมีประสบการณ์ในการเห็นภาพแบบนี้ก่อน เพราะว่าภาพพวกนี้ก็จะตรึงตราอยู่ในใจของพวกเราอย่างไม่รู้ลืม โดยเฉพาะโยมพ่อโยมแม่ เห็นไหม โยมพ่อโยมแม่ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด นี้พระอาจารย์ จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว พระอาจารย์เป็นเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องเณรวันที่ ยี่สิบแปด ตรงกับวันพระใหญ่ เตือนอาจารย์สมมาตรด้วยนะ พระอาจารย์ให้บัตเจ็ตไปแล้ว บัตเจ็ตคืออะไร เงิน พระอาจารย์ให้งบไปแล้ว ให้บัตเจ็ตไปแล้ว เดี๋ยวพระอาจารย์สมมาตรจะจัดการ เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจต้องตั้งใจฟังนะ อย่า อย่าสะกิดกัน อย่าเกากัน อย่า จี้เอวกัน อย่าแกล้งกัน เพราะนั่นคือ การทำไม่ดีทางกาย มันสื่อมาจากใจที่ไม่ดี จึงทำให้การทำไม่ดีทางกายออกมา เห็นไหม เพราะฉะนั้น โอ้ สี่สิบสี่ นาทีแล้ว พระอาจารย์มีเวลาแค่ สี่สิบห้า นาที จบการงานนี้ เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังสักนิดหนึ่ง ก่อนจบ นิทานเรื่องนี้ ตั้งใจฟังนิทาน นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเจ้ากบฟุ้งซ่าน กบฟุ้งซ่านก็คือกบที่มันคิดไปเรื่อยเปื่อย มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ชื่อว่ากบฟุ้งซ่าน มีใครอยู่ในห้องนี้ในศาลานี้แล้วคิดไปเรื่อยเปื่อยไหม นั่นไม่ต่างอะไรกับกบ เจ้ากบตัวฟุ้งซ่านที่คิดไปเรื่อยเปื่อย ไม่อยู่กับเนื้อกับเนื้อกับตัว กบตัวนี้นี่เฝ้ามอง เฝ้าสังเกตดูสามเณร กลุ่มสามเณร วัดสังเวช น่าจะกบที่อยู่ข้างหน้าศาลานี่แหละ ที่เลี้ยงไว้ในบ่อ เฝ้าสังเกตกลุ่มสามเณรออกไปบิณฑบาตเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า เฝ้าสังเกตดู เอ๊ะ สามเณรกลุ่มนี้เนี่ยออกไปบิณฑบาตแต่เช้า แล้วกลับมาด้วยการหิ้ว ถุงข้าวบ้าง หิ้วถุงขนมมั่ง มาแล้วก็มานั่งฉันในศาลา กบสังเกตนะ เฝ้าสังเกตดูน้องเณร เสร็จแล้วเห็นน้องเณรนั่งฉันข้าวอยู่ กบก็คิดขึ้นมาว่า อยากเป็นสามเณรจัง เป็นสามเณรแล้วสบาย ไม่ต้องทำมาหารับประทาน แค่ออกไปนอกวัด ก็กลับมาพร้อมกับอาหารเต็มบาตร สบายจริงๆ ไม่ต้องหุงข้าวหุงปลา มีคนหุงข้าวหุงปลารออยู่แล้ว ใครไหนจะสบายเท่าสามเณรไม่มีแล้ว กบอยากเป็นเณร ทำไงดีล่ะ บวชได้ไหมเนี่ยกบนะ เคยได้ยินแต่เจ้า เจ้าชายกบ ไหนใครชื่อกบบ้างในห้องนี้ มีใครชื่อเล่นกบไหมน้องเณร น้องเณรกบ ไม่มีนะ ถ้าเกิดกบบวชขึ้นมา บวชได้นี่ ก็จะเป็นเณรกบ นะ เณรกบ เณรคิดอิจฉา ไม่ใช่กบ คิดอิจฉาน้องเณรว่า โอ้ น้องเณรนี้สบายจังเลย ตื่นเช้าไปแค่อุ้มบาตรไปกลับมาก็มีอาหารกลับมาแล้ว แล้วก็นั่งฉันกันสบาย อยากเป็นน้องเณรจังเลย สะดวกสบายจังเลยชีวิตแบบนี้ หลังจากที่น้องเณรฉันเสร็จแล้ว ก็อาหารที่เหลือเป็นของเด็กวัด อาหารที่เหลือเป็นของแม่บ้าน เป็นของญาติโยมไป กบเห็นเด็กวัดแล้วก็อิจฉาขึ้นมาอยากเป็นเด็กวัดซะนี่ เอ๊ะ ตอนแรกอยากเป็นน้องเณร ตอนนี้เปลี่ยนอยากจะเป็นเด็กวัดแทน โดยคิดว่า เป็นเด็กวัดนี่สบายจะตาย ไม่ต้องอุ้มบาตรลาดตระเวนไปบิณฑบาตนอก นอกวัด อยู่ในวัดแค่จัดจานจัดช้อนรอ หลังจากนั้นก็ ทานอาหารต่อได้เลย หลังจากที่น้องเณรเสร็จแล้ว คิดอยากจะเป็น เด็กวัด คิดอยากจะเป็นเด็กวัด เห็นไหม ฟุ้งซ่านอีกแล้ว เจ้ากบตัวนั้น คิดฟุ้งซ่านไปแล้ว อยากเป็นเณรไม่พออยาก เห็นว่าเณรไม่สบายเท่าเด็กวัด อยากจะเป็นเด็กวัด เด็กวัดก็กินข้าวอย่างอร็ดอร่อย พอกินอิ่มเสร็จแล้ว ก็เอาข้าวไปให้หมา เสร็จแล้วก็เอาจานไปล้าง กบ เห็นเด็กวัดเอาข้าวให้หมา อยากเป็นหมาซะอีก โอ้โห ดูสิน้องเณร กบอยากเป็นหมาซะอีก อยากเป็นเด็กวัด รู้สึกว่าเด็กวัดไม่สบายเท่าเป็นหมา เพราะหมาไม่ต้องทำอะไร จู่ๆก็เด็กวัดเอาอาหารไปให้หมากิน เสร็จแล้วเด็กวัดต้องไปล้างจานอีก เห็นไหม เด็กวัดยังมีงานต้องทำอีก กบไม่อยากเป็นแล้ว เด็กวัดเป็นหมาดีกว่า สบายกว่าเยอะ จู่ๆก็มีคน เอาข้าวมาให้ พอหมากินข้าวเสร็จ กินข้าว กินข้าวอยู่ กบก็เฝ้าสังเกตว่า เอ๊ะ หมากินข้าวไม่มีความสุขนะ แมลงวันตอมมั่ง เดี๋ยวยุงมั่ง หมากินข้าวไม่มีความสุข พอหมากินข้าวอยู่ แมลงวันมาตอม มันกินไม่อร่อย มันต้องงับแมลงวันอยู่เรื่อย พอกินเสร็จหมาก็ต้องหนีไปที่อื่น เพราะแมลงวันกวนมัน กบก็เลยคิดว่า โอ้ย เป็นหมาคิดว่าสบายแล้วนะ เป็นแมลงวันดีกว่า ชนะหมาด้วย หมาแพ้แมลงวันนะ เจอแมลงวันตอมหมาหนีไปเลย คิดอยากจะเป็นแมลงวัน ไม่รู้จักแมลงวัน แมลงวันก็คือแมลงตัวเดียว ใช่ วันแปลว่า หนึ่ง แมลงวันตัวเดียว อ่า ไม่ใช่แมลงวันสองตัว แมลงวันก็คือแมลงวัน ก็คือแมลงตัวเดียว อ้าว ถึงไหนแล้ว กบเห็นแมลงวันบอก โอ้โห แมลงวันนี่เก่งนะ ชนะหมาได้ ตอมหมาจนหมาหนี คิดอยากจะเป็นแมลงวัน คิดไปคิดมาคิดอยู่อย่างนั้นอยากเป็นแมลงวัน ไอ้แมลงวันเจ้ากรรมก็บินมา จับที่หัวกบ ด้วยสัญชาตญาณก็แลบลิ้นแผลบ ตวัด กบกวาดเข้าปากเคี้ยวงับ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  เรียบร้อยแมลงวันดันมาอยู่ในปากนี่แมลงวันที่กบอยากจะเป็นดันมาเป็นอาหารของกบซะนี่ สรุปแล้วไม่มีอะไร ที่ดีเท่ากับเป็น ตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุด ไม่ต้องคิดเปรียบเทียบอยากจะเป็นเหมือนเขา บางคนเห็นเขาร้องเพลงดีเห็นนักร้องร้องเพลงเพราะอุ้ยทำไมเราถึงจะเป็นนักร้องเหมือนคนนี้ได้ เห็นดารานักร้องคนนั้นสวยๆทำไมหล่อๆทำไมเราอยากจะเป็นแบบเขาได้มั่งคิดสารพัดสารเพเปรียบเทียบอยากจะเป็นเขา เห็นคนนั้นเป็นนักฟุตบอลมีชื่อเสียง เตะฟุตซอลได้ดีว่าอยากจะเป็นเหมือนคนนั้นจังคิดอยากจะเปรียบเทียบเป็นเหมือนเขา เป็นตัวเองดีที่สุด ฝึกหัดดัดตัวเองให้ได้แล้วก็เป็นตัวเองอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็น หนูอยากจะเป็นนักฟุตบอลหนูก็ฝึกหัดดัดตัวเองให้เป็นนักฟุตบอลให้ได้ อยากเป็นนักร้องก็ต้องหัดร้องให้เป็นนักร้องให้ได้ นี่เลยเรียกว่าเป็นตัวเองได้ดีที่สุดไม่ต้องไปอยากเป็นอะไรเหมือนใคร ที่ไหน นี่คือนิทานเรื่องนี้หนูอยากจะเป็นอะไรก็เป็นอย่างที่ตัวเองเป็นอย่าเป็นเหมือนกบ ที่คิดอยากจะเป็นสามเณร คิดอยากจะเป็น เด็กวัด คิดอยากจะเป็นอะไรอีก อยากจะเป็นหมาคิดอยากจะเป็นอะไรอีก อยากจะเป็นแมลงวันผลสุดท้ายตัวสิ่งที่ตัวเองคิดอยากจะเป็นดันมาเป็นอาหารของตัวเองซะนี่ แมลงวันที่ตัวเองอยากจะเป็นดันมาเป็นอาหารของตัวเองกบก็เลยมาคิดได้ว่าโอ้จะมีใครดีเท่าเราก็มีอีกแล้ว เราเก่งที่สุด เราเลิศกว่าคนอื่นดูดิแมลงวันที่ว่าเก่ง รบกวนหมาจนหมาหนีไปได้ผลสุดท้ายแมลงวันก็ต้องมาเป็นอาหารของเรา เพราะฉะนั้นเป็นกบ อยู่ตรงบ่อหน้าศาลานี้ดีที่สุดแล้ว มีกบน้ำอยู่หน้าบ่อนี้ อ้อหน้าศาลานี้อยู่ อ่าเพราะฉะนั้น พอสมควรแก่เวลาแล้วน้องเนนเดี๋ยวค่อยเจอกันต่อไปในคราวต่อไป ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณมา Oh, Gargans, welcome. I know you. I know you. This is the actor, the Buddha actor, everyone. Uh, the Buddha story. He is the, the actors. Uh, acts as the Buddha. Acts as the Buddha. So back to many years, Gargan, we have a trips in uh, at sorry in uh, Vietnam on the day of Vesak celebration. Yeah, together with.
Oh,
I also, yeah, I also already booked the tickets on fifth to eight, right? I can go to schedule.
ด้านเราไม่พูด เนี่ย นี่แสดงเรื่องพระพระพุทธเจ้าไง
อ่า อ่า เอาล่ะน้องเนนการบรรยายของพระอาจารย์ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ตามระยะเวลาที่กำหนดให้แค่
คนคนอินเดีย
สี่สิบห้า นาทีถึง สิบเก้าสี่สิบห้า พระอาจารย์ก็หมดแล้ว ตอนนี้เกินเวลามา ห้าสิบสาม นาที ก็จะได้ทำ กิจกรรมต่อไป อ่า ครับผมจะให้โยม มาเล็กกากัน ได้พบปะน้องเนนนะ อ่า เดี๋ยวพบปะน้องเนน